ยังจับไม่ได้ครับเพราะว่าเข้าเขตบึงกาฬแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยทำบุญกันเถอะ
ครับ ครับก็ว่าเรื่องช้างไปมาเข้าเรื่องคนหน่อยครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับกกต.จังหวัดนครพนมท่านใหม่อีก2ท่าน
อืมรับรองแล้วเหรอ
ซึ่ง ครับซึ่งมีการรับรองไปแล้วท่านแรกพลโทสกลพงษ์พิริยวณิช
โอ้โห
อดีตผู้ว่าการจังหวัดทหารบกนครพนม ซึ่งท่านก็ได้รับเลือกจัดเป็นกกต.จังหวัด
โอ้พี่เก๋าเราเออพี่เก๋า
หรือว่าบิ๊กเก๋า อีกครับอีกท่านหนึ่งคือ ผู้การจังหวัดนครพนม
ครับ
พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่า
อ่าฮะ
ก็ได้รับเลือกเป็นกกต.จังหวัดครับ
และประธานกกตมี
ประธานยังต้องสรรหากันอีกครับก็ซึ่งกกต.ทั้ง5ท่านเขาเรียกว่า5เสือของจังหวัด
ยังสรรหาเลยครับครับ ครับครับก็แสดงความยินดีด้วยครับโดยเฉพาะบิ๊กเก๋าพี่เก๋าของผมกลับมาแล้ว
ก็จะต้อง ครับที่จะ ครับ ซึ่งท่านจะต้องทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้ง
<laughs> ครับ
ท้องถิ่นในจังหวัดของพื้นที่ของจังหวัดนครพนมต่อไปครับ
ครับ
ข่าวต่อไปที่กำลังดังกันอยู่ทุกวันนี้ในประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานของเรา ไม่ว่าจังหวัดยโสธร
เรื่อง
อุดรขอนแก่นเรื่องครู
อ๋อเรื่องครูทุจริตหรือเปล่า
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ก็มีข่าวมีการ
ครับครับครับ
ทุจริตสอบ
อ่า
ครูผู้ช่วย
ครับ
ทางกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว แล้วก็มีการโยกย้ายผู้อำนวยการเขตการประถมศึกษาเขตพื้นที่3จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับครับ
ทั้งผอ.ทั้งรองผอ.ทั้ง
ครับ
หัวหน้าส่วน
เอาทุกภาคส่วนเลยเหรอ
ในพื้นที่ขอนแก่น
ครับครับ
ย้ายเข้าไปประจำเพื่อรอการสอบสวน
ครับ
ซึ่งเงินสะพัดเขาบอกเป็น100 กว่าล้านบาท
มันสะพัดยังไงสอบครูเป็นร้อยล้านผมไม่เข้าใจอ๋อทุจริต
มีการทุจริต ก็ได้ข่าวว่า
โอ้เท่าไหร่คุณกวี
เสียคนละ 4-5 แสน
4-5 แสนเชียวเหรอ
ตามข่าวที่ออกมาว่ามีการติวข้อสอบอยู่บ้านผู้อำนวยการ
ร้อยคนก็400-500 ล้านแล้วนะ โอ้โห
ข้อสอบออกมาสอบได้คะแนนเต็มเกือบหมด
มันก็มีทั้งทุจริตกับไม่ทุจริต
ครับบางคนก็เกือบเต็มบางคนก็คะแนนเต็มมันเป็นมาได้อย่างไรจะเก่งขนาดนั้นเหรอครับ
ใช่ไหมคุณกวี <laughs> มันก็น่าเห็นใจนะของคนผู้ไม่ทุจริตแต่ผู้ทุจริตเนี่ยทำให้คนที่ไม่ทุจริตเสียหาย
ครับพูดเรื่องครู
ก็สอบไปแล้วกันครับ
หลายจังหวัด เท่าที่ผมทำข่าวมา ระยะหลังๆ
ครับ
จะมีการร้องเรียนตลอด
อ่า
ครูด้วยกันนี่แหละครับร้องเรียน ทั้งสหกรณ์เอาทรัพย์ครู
ครับ
ไม่ว่าจังหวัดไหนๆก็ตามแต่มีการร้องเรียนว่ากรรมการไม่โปร่งใสบริหารงานโดย
ครับ
ไม่สุจริต
ไม่สุจริต
ครับครูกินเลือดครูครูสูบเลือดครู
ครับ ไม่
ครับนี่เรื่องนี้น่าหนักใจครับ
จะไปสูบทำไมครูนี่ยิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่
เพราะว่าอนาคตของเด็กๆเราก็ฝากไว้กับพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ
ครับ ครับ
แต่ข่าวทุจริตข่าวไม่ชอบมาพากลออกมาเยอะเหลือเกินวงการครูในช่วงนี้
มันทำให้บั่นทอนจิตใจของคนทำดีเหมือนกันนะผมว่านะ
ครับ ในพื้นที่จังหวัดเราก็เคยมีมาประจำ
ครับ
ร้องเรียนเรื่องการสอบ
ครับคุณก็มีแนวคิดช่วยเหลือครูบาอาจารย์ยังไงอ่ะ
ครับก็ มันไอความคิดมันก็มีทุกคนแหละครับต่างคนไอคนที่เข้าไปสอบเขาก็ไม่อยากเสียเงิน
มีไหม ใช่
อยากได้ เป็นครูที่ดีแต่บางครั้งมันก็มีคนเรียกร้อง
ครับ อ่า
ไม่ให้ก็เดี๋ยวก็เกิด
เดี๋ยวสอบไม่ได้
เดี๋ยวสอบไม่ได้ครับก็ฝาก
แล้วยังฝากอีกมีคนฝากมาคุณกวีเรื่องไอ้ท่าเรือดูดทรายอ่ะ
ข้าราชการครู
ก็บอกว่าเอาเขตใต้นะไปตรวจสอบไปข่าวขึ้นโครงกับเขตเหนือเป็นยังไงคุณกวี
อ๋อเรื่อง
เช็คให้หน่อยดิ
เมื่อหลายวันก่อนที่ทีมข่าวนครสารทีวีเรานำเสนอไปแล้ว
ครับ
เรื่องหน่วยเรือรักษาความสุขเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข
อ๋อนรข
ก็ได้ทำการอายัดทรายในพื้นที่อำเภอท่าพนมเพื่อทำการตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่
ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งทางเขตใต้ก็ทำการตรวจยึดอายัดไว้ก่อน
ครับครับทั้ง
ซึ่งทาง
เขตไซบุรีท่าดอกแก้วบ้านแพงเวินพระบาทอะไรนี่ได้ไปเช็คหรือเปล่า
เท่าที่ติดตามข่าวมา
ครับ
ทางหน่วยนรขก็ได้ทำการ ให้เจ้า ของท่าทราย
ครับ
นำหลักฐานนำ เอกสารที่ ใบขออนุญาต
ไปอนุญาตครับ
ให้ ขณะนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีท่าไหนถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ครับ ก็จัดระเบียบให้หมดเลยนะถือโอกาสเลยจัดระเบียบซะ
ครับก็ ทางนรขดำเนินการอยู่ทางเจ้าที่หลายฝ่าย
ครับ ครับครับ
ซึ่งทีมข่าวนครสารก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
ครับ
ก็เราก็อยากให้ว่าทำก็บูรณาการทั้งหมดเลยไม่ต้องมี
ครับ
สองมาตรฐานสามมาตรฐานนะคุณกวีคือถ้าทำพร้อมกันหมดตัวให้เป็นบูรณาการหมดเลยมันมีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะทุกอย่างมันก็โปร่งใส
ครับผม ครับ ครับ
นะฮะ
ก็วันก่อนผมผ่านไปเขตอำเภอท่าอุเทนแถวท่าจำปาท่าดอกแก้วเดี๋ยวนี้
ครับ เป็นไง
กำลังสร้างเขื่อนกันริมโขง
นั่นแหละจะดูทรายเยอะตรงนั้นอ่ะ
กับป้องกันตลิ่งโขงพังได้งบประมาณก็จำนวนมากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีป้องกัน
ครับ ประมาณงบประมาณเยอะไหม
โอ้ก็ต้องหลายร้อยล้านบาทเพื่อจะ
หลายร้อยล้านก็ทำให้พี่น้องแถบนั้นก็มีเงินสะพัด
ครับ ครับ
นะเรื่องการก่อสร้างแล้วก็เพิ่มภูมิทัศน์ในการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับครับ
ไอ้เขตไซบุรีผมก็อยากจะให้คุณกวีช่วยดูหน่อยเพราะนั่นแหล่งท่องเที่ยวน้ำเขาเรียกว่าน้ำสองสีว่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
ตรงนั้นมันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ยังแห้งแล้งอยู่น้ำยังไม่มากดู
ก็ไปไหว้บนพระบาทไว้ก่อน
ครับดูสียังไม่ออกเท่าไหร่น้ำสองสีที่ชัยบุรี
อ๋อครับ ตอนนี้กี่สี
ตอนนี้มองไปสีเดียวแล้วสีขุ่นๆครับ
สีเดียว
ข่าวต่อไป
ครับ ข่าวอะไรครับ
นี่ก็ ชาวบ้านก็ขอร้องมาร้องเรียนกันมาหลายเดือนแล้ว ถนนบายพาสช่วงจากสี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดง
บ้านน้อยหนองเค็ม ที่ทำใหม่ตัดไปถึงทางบายพาส
ออกทางพีซีหรือเปล่าใช่ไหมที่เขาจะสร้างพีซีไหม
ครับก็ไปถึง
ใช่ไหมออกไปทางสะพานใช่ไหม
ก็เลยหมู่บ้านอภร2 อภร3ไปทางจะไป
ครับครับโอ้คนอยู่เยอะแถวนั้น
บ้านท่าควาย ซึ่งทำเป็นถนนสี่เลนปรากฏว่าไฟข้างถนนไฟเหลืองใหญ่ๆมืดสนิทจริงๆกลางคืนนะ
ครับ ครับครับ โอ้น่ากลัว
ยิ่งช่วงที่ทำใหม่ สี่เลนไม่หมดนะ
ใช่ใช่มีรอยเหลือนิดนึงงบประมาณไม่พอหรือเปล่า
ก็ ถูกตัดไปเพื่อจะถึงเห ลือหลายร้อยเมตรอยู่ ถ้าสังเกตกลางคืนไปอันตรายมากไฟฟ้ามืด
เคยขับไปตอนกลางคืนอยู่เหมือนกันพอไปปุ๊บถนนหายวับเลย
โอ้ครับ โอ้
อันตรายเหมือนกันแล้วก็พี่น้องเราอยู่แถวอภร2ก็เยอะ
ครับ ครับก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหางบประมาณมา
นะครับ
ติดตั้งเสาไฟฟ้าให้มันสว่างไสว
หน่วยงานไหนรับผิดชอบอ่ะคุณกวี
มันจะน่าเป็นทางแขวงการทาง
แผนการทางโอ้งั้นแผนการทางก็ช่วยดูให้หน่อย
หรือว่าถ้าแขวงการทางไม่มีงบไม่พอก็อยากจะฝากท่านสส
สสมันมีหลายสสนะเขตนี้
ก็ทั้ง ก็ทั้งหมดทั้งสสแล้วงบประมาณ
ก็น่าจะเป็นเขตเมืองก็เป็น
ครับ
2-3 ท่านนะช่วยผลักดันให้หน่อย
ถือว่าถ้าติดตั้งเสาไฟฟ้าได้ผมว่าจะสวยงาม
หนึ่งสวยงามสองปลอดภัยสามมานี่มันก็สนับสนุนการเดินทางของ
ครับ ก็
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางข้ามสะพานอะไรด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ครับเพราะเราเดี๋ยวนี้เราเรื่อง AEC อ่ะเรากำลังสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็ข้ามไปประเทศลาวเวียดนาม
ครับ ครับ
ถ้าตรงนี้เป็นสายหลักมันก็น่าจะช่วยดูแลหน่อยนะครับเรื่องความปลอดภัยแสงสว่างครับ
ก็คุณวัชรินทร์มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
<laughs> ผมมีเพิ่มเติมนะก็อย่างที่ไปสำรวจนะครับก็มีเพิ่มเติมคือร้านอาโกเก่าก็ฝากมาบอกคุณกวีอ่ะ
หมายว่าไม่ยิ้ม
เวลาอ่านยิ้มหน่อยสินะแล้วก็
เต็มที่แล้วครับ
ยิ้มเต็มที่เลยเหรอ
ครับ
ก็ฝากบอกว่าเดี๋ยวนี้สุขภาพดีหรือเปล่า
ครับเริ่มดีครับเดี๋ยวสิ้นเดือนจัดรายการเสร็จผมต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นอีก
เริ่มดีแล้วนะ เขาบอกว่าสุขภาพเป็นอะไรเพราะเดี๋ยวนี้คุณกวีไม่ไปดื่มเหล้าเลย
หมอบอกว่าเกี่ยวกับตับนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยขนาดไหนคุณกวี
ครับ ก็ไม่มากกินยาบำรุงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อชาวบ้านเขาเป็นห่วง
หมอบอกว่ากินยาสัก 4-5 เดือนก็คงหายขาด
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวยายโอกับยายกองก็ฝากคิดถึงมาเหมือนกันครับขอบคุณครับแต่เขาบอกว่าช่วยประกาศให้ด้วยว่าเขาขึ้นราคามา45 บาทเป็น45 บาท50 บาทแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เนื้อหมูเนื้อวัวแพงขึ้นมากเลยครับ
อ๋อครับครับ วัตถุดิบตอนนี้มันขึ้นนะมันเป็นสัญญาณแล้วร้านเจนีบ้านใต้ก็ฝากมาอีกนะบ้านใต้ก็ไปทานบ่อยร้านยำอ่ะ
ครับ
เขาบอกยำเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเป็น50 บาทเป็น70 บาทแล้วนะบาทแล้วนะไม่ไปกินนานแล้วสิ
ไม่ได้ไปกินนานแล้วครับช่วงนี้กินอาหารปลากับผักไปเยอะ
<laughs> ไปกินนะ โอ้จะถือศีลกินเจแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ฝากขอบพระคุณนะครับคือแฟนคลับเขาหลายๆคนก็เป็นห่วงพิธีกร
ครับครับครับ ครับ ครับ
กลัวท่านบก.ว่าช่วงนี้ทำไมหายหน้าหายตาแล้วก็สัญญาณอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องเศรษฐกิจก็คือเศรษฐกิจตอนนี้ในทางที่ลบและก็บวกคือลบคือทำให้การเดี๋ยวนี้วัตถุดิบอ่ะมันขึ้นที
อืม อืม
10% 15% อย่างนี้ก็หมายความว่าต่อไปพวกเราจะต้องมีการค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแล้วคุณกวีเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราจะต้องช่วยกันนะผลักดันเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
วันนั้นที่ผมเคยไปพาน้องช้างไปเที่ยวเมืองลาวเวียดนาม
เวียดนาม
3 วัน 2 คืน
อืม
ก็มีนะก็มีบริษัทนีโอไลฟ์นี่ผมก็ประกาศไปเลยว่าวันที่3ที่4 12 13 14นะฮะประมาณคนมาท่องเที่ยวในคาราวานนี่ประมาณ 1,200 คน
อืม
จะเดินทางจากจังหวัดนครพนมข้ามไปฝั่งลาวแล้วก็ไปดงเหยที่ผมพาน้องช้างไป
ครับ
พักผ่อนอยู่ชายทะเล 1,200 คนครับมา3 วันค่าใช้จ่ายเขาดีตกหัวละหมื่นตก1.2 ล้านครับ
ครับ
ถ้ามาใช้จ่ายนครพนมก็จะสังเกตได้เลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แน่นร้านข้าวต้มนี่เต็ม
ครับ
ร้านแหนมเนืองล้นนะมันสภาพเศรษฐกิจเราโตขึ้นในอย่างฉับพลันเพราะฉะนั้นเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะสนับสนุนคือการท่องเที่ยวมันเห็นชัดภาพชัดก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันส่งเสริมนะครับแล้วก็ผลักดันการท่องเที่ยวของเรามีศักยภาพครับเพราะว่าขนาดบริษัทนีโอไลฟ์นี่ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เห็นศักยภาพของชาวจังหวัดนครพนมว่าไปเที่ยว3
ครับ
ประเทศนะครับ
ครับเดี๋ยวเมื่อกี้พูดเรื่องเวียดนาม
ครับ
เรื่องวกเข้ามาเรื่องเวียดนามเรื่องสุนัขเรื่องหมาแต่ไม่หมานะครับ
ครับ หมาก็เลยหมา
ช่วงนี้ท่านจะสังเกตเห็นข่าวครับสุนัขของเรานี่
ครับ
เริ่มขยับจากพื้นที่อำเภอบ้านแพง ข้ามเขตไปเขตที่อำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬแล้วครับ
ก็หนีจากจังหวัดนครพนมไป
ครับ ช่วง
บึงกาฬ
ครับไปข้ามโขงเขตบึงกาฬ
ครับ
ช่วงข้ามแค่ภายหนึ่งอาทิตย์ถูกจับได้สองสามรายแล้วครับเรื่องสุนัข
เดือดร้อนเราอีกสิ
ก็เดือดร้อนเจ้าที่ด่านกักกันสัตว์บ้านนาจอกตำบลหนองญาติ
เอาละงบยิ่งจะหมดแล้วเหลือ4 ล้านกว่านะ
ครับอำเภอเมืองเรานี่แหละ เมื่อจับได้เขตบึงกาฬก็นำมา2 รอบแล้วครับนำมาร่วม400 ตัวนำมาไว้เลี้ยงไว้ที่ด่านกักกันสัตว์บ้านนาจอก
อีกแล้วเป็นพันแล้วเป็นพันแล้ว
ขณะนี้สุนัขที่บ้านนาจอกเราประมาณ1,000 ตัว ผมว่ายังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังเพราะนี่มันจะเติม
ต้อง ครับต้องมีการจับมาเรื่อยๆอีก
โอ้ยอย่างนั้น4.5 ล้านนี่
ครับ
2 เดือนก็คงจะหมดแล้วครับเงินเนี่ย
ก็เหลืออยู่ประมาณเกือบ5 ล้านบาท
ครับ
รู้สึกจะพอหรือไม่พอผมว่า
ไม่พอ
พอไม่พอก็ต้องเอากันไปก่อน
ก็ปี2 ปีก่อนนี่25 ล้านปีนี้เหลือ4 ล้านกว่าแล้วมันจะไปเหลืออะไรนะครับหมด
ครับ ก็ฝากพ่อค้าสุนัขที่ส่งข้ามโขงช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งทำบ่อยมากนะครับเจ้าที่
ครับ เดือดร้อน
เดือดร้อนผู้เลี้ยงนะครับเงินก็ไม่พอจับมาทีก็เดือดร้อนที ครับข้ามโขงไปเห็นว่าไปประเทศเวียดนาม
ไปเวียดนามครับเวียดนามเขาชอบนะ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้ขยับจากอำเภอบ้านแพงไปเข้าเขตบึงกาฬแล้ว
ครับก็แปลว่าหมูหมาเป็ดไก่ช้างหนีมาอยู่บ้านเราหมดแล้วมันไม่ไปแล้วเวียดนามกลัวโดนกินหมด
ครับ มันก็แปลกอยู่นะครับช่วงนี้ ทั้งช้างทั้งสุนัข ช้าง
ก็มีอย่าลืมโฆษณาด้วยนะประชาสัมพันธ์ด้วยวันที่3 เมษายนน่ะ วันอะไร
วันที่3 เมษายนครับท่านผู้ชมครับเป็นวันสำคัญของนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม
ครับ
ซึ่งทางด้านนักศึกษารอคอยมาหลายเดือนแล้วครับ
โอ้ยไม่ใช่หลายเดือนหลายปีแล้ววันที่รอคอย
ครับ ครับเป็นวันที่สำคัญยิ่งในชีวิตของนักศึกษาที่เรียนจบ
ครับ ครับ
ครับวันนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ท่านจะเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตร
ครับ
ให้กับนักศึกษาของวิทยาลัยนครพนมครับ
ครับครับ
ก็เป็น นิมิตหมายอันดีเป็นข่าวที่พระสงฆ์นิกรได้
ครับ
ปลื้มครับเพราะว่าหนึ่ง สมเด็จท่านเสด็จสองนักศึกษาครอบครัวของพี่น้องนักศึกษาน้องๆลูกๆหลานๆทั้งหลายครับที่เรียนจบก็เป็นวันแห่งชีวิตวันสำคัญของชีวิตครับก็
ครับ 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 วันแห่งชีวิตหลายปีแล้วตอนนี้คนที่ได้รับไอ้จบตั้งแต่
ครับ ครับ
3-4 ปีก่อนตอนนี้ต้องอุ้มลูกอุ้มหลานมารับปริญญาพร้อมกัน
อ๋อครับก็ต้องรอครับก็ต้องรอครับก็ต้อง
รอที่รอคอยครับก็ยังดีครับ
ทีมข่าว NakhonSan Channel.Tv ก็ต้องขอแสดงความดีกับทุกท่านครับ
ครับ นี่ก็ยังดีนะวันนั้นวันที่3นะเชื่อไหมคุณกวีวันที่2ที่3นี่ดอกไม้หมดแน่นอน
อ๋อครับ
นะเศรษฐกิจเราจะดีขึ้นเพราะว่าวันนั้นนักศึกษาจะมาจับจ่ายกันเยอะ
ครับ
มันน่าจะรองรับกับการ AEC ด้วยนะ
ครับ
ถ่ายทอดไปด้วยนะอย่าลืมนะไปถ่ายทำด้วยว่าพวกเราในม.นครพนมเนี่ยได้รับปริญญาบัตรแล้วนะครับก็ผมขอแสดงความยินดีด้วย
ครับ พูดเรื่ องมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ
ครับ
ก็ได้ข่าวว่ากำลังจะเปิดสาขาวิชาด้านกฎหมาย
ด้านกฎหมายนิติศาสตร์
ครับก็ผมว่า ผมยินดีนะครับ
นะ
เพราะหนึ่ง คนเรียนกฎหมายเยอะ
นะ
เรียนเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เรียนรามคำแหงบ้างผมก็จบคุณมัชรีผมก็จบจากหลายมหาลัยนะผมก็จบทั้งรามคำแหงทั้งมหาลัยนครพนมผมก็ศิษย์เก่ามนครพนมเหมือนกัน
ครับ แหละ
ครับผมก็ยินดีด้วยว่าหนึ่ง
รุ่นไหนอะม.นครพนมรุ่นไหนคุณกวี
พวกมันหลายปีรุ่น
ผมก็จบ 2 รุ่นนะผมจบราชภัฏนครพนมแล้วก็ไปจบรามคำแหงม.รามคำแหงอยู่ที่นาแกนะ
5 6 เลยครับ โอ้ครับผมจบทั้งรามทั้งมนครพนม
โอ้
ครับก็ถือว่าเรียน
จบหลายสถาบัน
เปิดกฎหมาย
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้มาตรฐาน
ดี ครับ
ครับ
ก็พยายามนะผลักดันต่อไปนะครับมันก็ค่อยๆนะครับการที่จะขึ้นมาเคียงบ่าเคียงไหล่ของมหาวิทยาลัยระดับประเทศไม่ว่าเป็นจุฬาธรรมศาสตร์หรือเกษตรศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ วัน ครับ เดี๋
พวกเราก็จะต้องช่วยกันนะ
ยวนี้ไปดูแถวบ้าน
ครับ
เนินสาด
งานบ้านศาสตร์
หอพักขึ้นเต็มมากเลยครับ ผมไปดูกลางคืนดูแต่กลางวันพอไปดูกลางคืนนึกว่าเมืองเมืองหนึ่งเมืองใหม่ของนครพนม
ใช่ใช่
นักศึกษาเพราะว่าเป็นพันๆคน
ใช่ครับ
ร้านค้าร้านอาหารทุกอย่างเพียบพร้อมหมด
ครับ
เศรษฐกิจคึกคัก
ใช่ใช่ใช่
ครับ ก็เป็นสิ่งน่ายินดีเดี๋ยวนี้ดินแถวนั้นก็เป็นราคา
โอ้ไร่ละ 2-3 ล้านบาท5 ล้านก็ยังมีเลย
ไร่ ไร่ละ 3 ล้านหรือ4 ล้าน
ครับ
ยังไม่มีที่จะซื้อด้วยซ้ำ
ลูกน้องเก่าผมอยู่บ้านนันสารรวยกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
ว่าจะไปขอยืมเงินก็อยู่ขายที่ได้คนละไร่2 ไร่
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีเพิ่มเติมนะครับก็คือไอ้ ที่พี่น้อง เรียกร้องกันมาว่าไอ้วันที่ผมไปถ่ายทำอยู่ที่ลาวเวียดนามนะอยากจะให้จัดเป็นสารคดีเดี๋ยวผมจะทำเป็นสารคดีแนบท้ายนะครับว่า จะพาที่พาน้องช้างไปนะวันนั้นนะเราก็ฝากรายการอีกรายการหนึ่งมองบ้านมองเมืองให้โดยให้น้องช้างเขาส่งสัก15 นาทีได้มั้งก็มาช่วยกันว่าจังหวัดนครพนมมีศักยภาพท่องเที่ยวอย่างไรแล้วก็มีมุมมองของแต่ละฝ่ายให้มันเพิ่มเข้ามาในรายการเราเพิ่มขึ้น
ครับ อืมครับ
เราจะได้หลากหลายนะครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายมาก็อยากจะฝากครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วการท่องเที่ยวนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราเพิ่มเราเหมือนกับเติมน้ำตอนนี้นครพนมน้ำแห้งเหมือนหน้าแล้งถ้าหากว่าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคนละจุด2จุด3จุดนะการท่องเที่ยวของเราจะบูมมันก็หมายถึงเศรษฐกิจในภาพรวมของพวกเราที่จะมีอนาคตนะครับแล้วก็รองรับไปสู่ AEC
ครับ
นะครับอย่างเช่นว่าคุณสันติโคบุตรใช่ไหม
โอ้ครับ
อดีตประธานหอการค้าแกก็มาให้ข้อคิดว่าไอ้นี่
ครับผม
รถไฟทางคู่บ้านไผ่นครพนม ผมว่าก็ดีครับเป็นในอนาคตปี 2557 นี่จะมีรถไฟนะครับทางคู่นี่จาก ขอนแก่นบ้านไผ่ วิ่งมาที่ร้อยเอ็ดแล้วเข้ามามุกดาหาร นิคมคำสร้อยแล้วก็ทะลุมาที่จังหวัดนครพนมก็ตอนนี้อยู่ระหว่างสำรวจน่าจะประมาณ200
คง
ล้าน โครงการนี้ประมาณ 50,000 ล้านนี่คุณสันติแกก็อุตส่าห์มาบอกผมว่า
คาดว่าผมและคุณวัชรินทร์คงได้เห็นนะ
เราในชาตินี้เราได้นั่งแน่ครับรถไฟครับแต่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ขอให้มันได้ทำนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีก็อย่าเพิ่งตายกันก่อนนะขอให้นั่งรถไฟกันก่อน
ได้นั่งแน่นะ ครับ ครับ ครับผม ยังไม่ตายง่ายหรอกครับ
<laughs> เราก็ไปช่วยกันดูแลรักษาตัวนะครับ
ครับผมครับ
ก็วันนี้เรามานี่เพื่อให้ท่านบอกแจ้งให้ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในรอบบ้านในเมืองของเราเราสองคนพยายามที่จะรายงานนะครับขอให้ท่านเห็นใจพวกเราด้วยว่าพวกเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ขนาดว่าคุณกวีนี่ไม่สบายนะหนังสือพิมพ์นี่ยังไม่ออกเลย
ครับ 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 ครับที่มาพูดทุกวันนี้ไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะ ครับเสียเงินด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ด้วยใจชอบใจรักในวิชาชีพของเราสื่อมวลชน
ใช่ครับแล้วเราใช่ แล้วเราก็รักบ้านรักเมืองของเรา
ครับมีอะไรเราก็ติติงสิ่งไหนเราดีไม่ดีแล้วก็
ครับ ครับ
ฝากผ่านไปทางสื่อ
ครับสามช่องทาง
ครับ ครับ
นะครับก็คือหนึ่งหนังสือพิมพ์ที่ยังไม่ทันออกนะ
ครับก็ครับ
กระท่อนกระแท่นหน่อยก็ทนหน่อยทนหน่อย
กระทั่งท่านช่วงนี้อย่าบอกว่าผมมาติดไมค์ติดอะไรนะครับเพราะท่านพิมพ์มันเสีย
เดี๋ยวยายผมก็ยายพรก็จะบอกเราบอกว่าเนี่ยติดไมค์ไม่ยอมออกไปทีวี
เดี๋ยวหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะหนังสือพิมพ์นครสารไม่เห็นออกเลย
ครับครับ
สงสัยบก.ไปติดไมโครโฟนไม่ใช่นะครับท่านพิมพ์มันเสีย
แค่พิมพ์เสียครับ
ครับ ครับก็ถึง
ก็สุดท้ายนี้ก็พวกเราเนี่ยมาด้วยความตั้งใจนะครับถ้าหากว่าสิ่งไหนที่ดีก็ขอให้เราทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อจังหวัดเราถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ติชมมาพวกเราก็ยอมพร้อมรับน้อมรับนะครับแต่ถ้าหากว่าอะไรที่พลาดพลั้งไปก็ขออภัยนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลย
ครับ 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 โอ้ครับผม ครับก็ ครับสิ่งก็ยังว่าครับ ลืมอีกนิดหนึ่งวันก่อนวันนักข่าวที่ผ่านมา
ครับ ฮ่าฮ่า
สมาคมนักข่าวโดยดาบตำรวจแสวงแก้วดวงนายกสมาคมนักข่าวก็ฝากขอบคุณ
ครับครับขอบคุณ
หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนที่ไปร่วมทำบุญที่วัดพระอินทร์แปลง
ครับครับ
ซึ่งทางสมาคมนักข่าวเราไม่ได้จัดงานสังสรรค์ไม่ได้จัดงานเลี้ยง
ครับ
ถือว่าไม่อยากรบกวนส่วนราชการต่างๆเราจัดทำบุญเลี้ยงพระเพลที่วัดพระอินทร์แปลง
ครับ ฮะ ครับ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรดา ผู้ที่เคารพนับถือสื่อทั้งหลายที่ได้ล่วงลับจากโลกนี้ไปครับผลบุญทั้งหลาย
ครับครับ
กุศลบุญทั้งหลายที่ได้ทำไป
ครับ
ในบุญมาก็ขอฝาก
ฝากไปในรายการนี้ให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมรับด้วยนะครับ
ถึง ครับก็ ครับว่าเพราะสมาคมนักข่าวของเรานี่ เงินที่เหลือจากการทำบุญ
ครับครับ
เราก็นำไปเป็นแจกทุนให้เด็กนักเรียนที่ยากจนตามชนบท
ครับ ครับ
ตามอัตภาพที่เงินกำลังทรัพย์ที่มีอยู่
ครับ
ครับ
มาเราทำด้วยหัวใจ
ครับผม
นะครับทำด้วยความรักนะครับ
ครับผม
ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะทำนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ถือโอกาสเลยใช่ไหม
วันนี้ ครับต้อง
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ